สวัสดีครับ ผมเจอไรแดกแจ็คไรเดอร์ครับ วันนี้ผมมารับ job พิเศษด้วย เห็นเสื้อสามเช็คแบบนี้ถูกต้องแล้วครับ วันนี้ผมมารับ job เป็นพนักงานเติมก๊าซ NGV ที่สถานีบริการก๊าซ PTT NGV แต่เดี๋ยวก่อน เพราะวันนี้ผมไม่ได้มาเป็นพนักงานเติมก๊าซ NGV ธรรมดาครับ เพราะผมจะมามอบโชคให้กับผู้ใช้ก๊าซ NGV กับกิจกรรม PTT NGV ปลอดภัย ใช่เลย ว้าวสวัสดีครับ มาเลยครับ มาเลยโอ้สวัสดีครับ
ครับผม
ที่ผมจะรบกวนพี่ลงมาทำกิจกรรมเล่นเกมผมสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้
ได้นะครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อป้องครับ
ออฟครับ
ชื่อนิวครับผม ชื่อหยุมครับพี่
ชื่อหยิม
ชื่อแฟนค่ะ
แล้วอย่างนี้ได้มีการตรวจสอบสภาพถังก๊าซแล้วก็อุปกรณ์ก๊าซ NGV เป็นประจำหรือเปล่าครับ
ปีละครั้งครับ
เป็นประจำครับ
เดี๋ยวพี่มีกิจกรรมเป็นคำถามให้ร่วมสนุกกัน มีคำถาม สาม ข้อ ตอบถูก สอง ข้อขึ้นไปครับ รับของรางวัลจาก PTT NGV ไปเลย คำถามแรกของเราสองคนครับ ถามว่าขณะเติมก๊าซ NGV คุณไม่ต้องลงจากรถใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ต้องลงจากรถครับผม
ถูกต้องนะครั
Yes
บ ถูกต้องครับ โอ้ย
เมืองไทยมันร้อนนะพี่ลงมาครับ
ผิดครับ โอ้เพราะว่าผู้ขับขี่เนี่ยนะครับ ต้องดับเครื่องยนต์ และต้องให้ผู้โดยสารรวมถึงตัวเองเนี่ยลงจากรถทุกคนครับเมื่อจะเติมก๊าซ
ครับผม
NGV
ครับ
เพื่อต้องการให้ตัวพี่ออมเอง และผู้โดยสารทุกคนมีความปลอดภัยหากเกิดอุบัติเหตุ ในระหว่างการเติมเชื้อเพลิงนั่นเองครับ ข้อต่อมาครับ ใครๆก็สามารถตรวจและทดสอบอุปกรณ์รถ NGV ได้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
ถูกต้องนะครับ ตามกฎหมายครับพี่ดิวครับ ระบุว่าผู้ตรวจและผู้ทดสอบหมายถึงผู้ที่รับความเห็นชอบ ให้เป็นผู้ตรวจและทดสอบอุปกรณ์ NGV
ครับ
จากกรมการขนส่งทางบกเท่านั้น ต่อมาครับ การตรวจสอบอุปกรณ์ก๊าซ NGV เบื้องต้นครับ ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพง โดยผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นใช่หรือไม่
ไม่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับคำตอบคือ ไม่ใช่ครับผม โอ้
น่าจะต้องไหม้นะครับ
ถูกต้องครับ การตรวจสอบอุปกรณ์ก๊าซ NGV เบื้องต้นนั้น เจ้าของรถเองสามารถตรวจสอบอุปกรณ์ก๊าซ NGV แบบง่ายๆเบื้องต้นได้ก่อนเลย สาม เช็ค เช็คแรกครับ เช็คถังก๊าซ NGV ต้องไม่มีรอยขีดข่วนลึกไม่เป็นสนิม สายรัดยึดถังต้องแน่นขยับไม่ได้ ยางรองถังต้องไม่เสื่อมสภาพครับ เช็คที่สองครับคือเช็คอุปกรณ์ก๊าซสำคัญอื่นๆ อันได้แก่หม้อต้มก๊าซหัวฉีดต้องไม่รั่วและไม่ชำรุด และเช็คที่สามเช็คง่ายๆ เช็คท่อก๊าซไม่มีรอยแตกร้าวแข็งกรอบครับ รถ NGV ต้องตรวจและทดสอบอุปกรณ์เป็นประจำทุกปี ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ถูกต้องครับรถ NGV เนี่ยจะต้องตรวจและทดสอบอุปกรณ์ทุกทุกหนึ่งปีโดยผู้ตรวจที่ผ่านการรับรองจากกรมการขนส่งทางบกและจะให้หลักฐานเป็นสติกเกอร์ระบุวันเดือนปีด้วยแต่มีข้อยกเว้นนิดนึงครับใช้รถที่ติดตั้ง NGV จากโรงงานโดยตรงต้องตรวจและทดสอบอุปกรณ์โดยผู้ผลิตก่อนการจดทะเบียนครั้งแรกหลังจากนั้นเมื่อครบสามปีแล้วครับต้องตรวจและทดสอบอุปกรณ์เป็นประจำทุกๆปีคำถามในข้อนี้ครับขณะขับรถครับหากพี่ออฟได้กลิ่นก๊าซหรือพบการรั่วไหลของก๊าซครับต้องห้ามขับรถต่อไปเลยใช่หรือไม่
หยุดเลยลงออกมาเลยครับผม
ต้องลงจากรถนะถูกต้องครับถูกต้องนะครับหากขับรถไปแล้วได้กลิ่นก๊าซรั่วให้ดับเครื่องยนต์ทันทีเลยนะฮะแล้วรีบไปปิดวาล์วที่หัวถังก๊าซหลังจากนั้นให้เปลี่ยนมาใช้น้ำมันแล้วค่อยสตาร์ทเครื่องอีกครั้งครับโดยนะครับให้รีบนำรถเข้าตรวจเช็คโดยผู้ตรวจและทดสอบที่ผ่านการรับรองจากกรมการขนส่งทางบกเท่านั้นเลยถูกสองข้อรับของรางวัลไปเลย เป็นไงครับพี่ออฟครับได้ร่วมกิจกรรม PTT NGV ปลอดภัยใช่เลยกับเราครับ
ดีนะครับรู้สึกแบบอะไรที่ผมรู้แล้วมันพลาดไปทำให้เราได้รู้จริงๆนาที
PTT NGV ปลอดภัยใช่เลยไม่ว่าคุณจะใช้เชื้อเพลิงอะไรความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะมีผลโดยตรงต่อตัวคุณเองและทุกชีวิตบนท้องถนนที่สำคัญครับผู้ใช้รถ
ปลอดภัย
NGV จะต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ก๊าซ NGV ด้วยตัวเองเป็นประจำสามจุดสำคัญได้แก่ หนึ่ง เช็คถังก๊าซสายรัดถังและยางรองถัง สอง เช็คอุปกรณ์ก๊าซสำคัญอื่นๆได้แก่หม้อต้มก๊าซและหัวฉีดก๊าซและ สาม เช็คท่อก๊าซด้วยนะครับที่สำคัญครับคุณต้องนำรถเข้าตรวจและรับรองอุปกรณ์ก๊าซ NGV เป็นประจำทุกปีโดยผู้ที่กรมการขนส่งทางบกเห็นชอบ PTT NGV จะเริ่มเข้มงวดตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปนะครับจะให้บริการเติมก๊าซเฉพาะรถที่มีสติกเกอร์ที่ไม่หมดอายุเท่านั้น แล้วการเดินทางของคุณก็สามารถมั่นใจได้เลยว่า PTT NGV ปลอดภัยใช่เลย PTT NGV ปลอดภัยต้องรู้จักเช็ครู้จักใช้นะครับ